ปัจจโย
เอาลงใส่พวกเทียนนี่ เนี่ยกระเจ้าบนก็เนาะ
ไปข้างพุ้นไปข้างพุ้นให้กระยาบนก่อน
กระเจ้าบนก็เนาะ
ครับผม
สัมปยุตตกาจาธัมมา
วันนี้งานศพ แม่อารี
มโน
ยะไวบ้านท่าสีไคนะครับ
ธาตุ ยาตังสัมปยุตตกานันจาธัมมานังสมานันตระปัจจย นะปัจจโยโสตวิญญาณธาตุยาตัง สัมปยุตตกาจาธัมมามโนธาตุตาตังสัมปยุตตกานันจาธัมมานังสมานันตระปัจจเย นะปัจจโย มโนธาตุยาตังสัมปยุตตกาจาธัมมา มโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจา ธัมมานังสมานันตระปัจจเย นะปัจจโย ฆานวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกาจาธัมมา มโนธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจา ธัมมานังสมานันตระปัจจเย นะปัจจโย
ครับกำลัง
มโน ธาตุยาตังสัม
เคลื่อนศพของคุณแม่อารียะไวบ้านท่าสีไค
ธัมมา
รอบเมนสถานบ้าน
มโน วิญญาณธาตุ
ท่าสีไควัดบวรประชารามนะครับ
ยาตังสัมปยุตตกานันจา
จำนวนรอบที่ 1 2 3ตามลำดับ
ธัมมา นังสมานันตระปัจจเย
และวันนี้ กรณีพิเศษจะมี
นะปัจจโย
เจ้าภาพท่านนิมนต์ท่านพระครูปัญญาสารโกศลเจ้าคณะอำเภอ
ชิว หาวิญญาณธา ตุ ยาตังสัมปยุตตกาจาธัมมา
รองเจ้าคณะอำเภอบึงโขงหลงนะครับ มาแสดงธรรมหนึ่งกัน
มโนธาตุยาตังสัมปยุตตกาจาธัมมา มโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจาธัมมานัง สมานันตระปัจจย นะปัจจโย มโนธาตุยาตังสัมปยุตตกาจาธัมมา มโน ธาตุยาตังสัมปยุตตกาจาธัมมา สมานัน ตระปัจจเย นะปัจจโยกายวิ ญาณธาตุ สัมปยุตตกาจาธัมมา มโนธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจาธัมมานัง สมนันตรปัจจเย นะปัจจโย มโนธาตุตังสัมปยุตตกาจาธัมมา มโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจาธัมมานังสมนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธัมมาปัจฉิมานัง ปัจฉิมานังกุศลานังธัมมานังสมนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธัมมาปัจฉิมานัง ปัจฉิมานังอัพยากตานังธัมมานังสมนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมาปุริมา อกุศลธัมมาปัจฉิมานัง ปัจฉิมานังอกุศลานังธัมมานังสมนันตรปัจจเย นะปัจจโย ติ
โอ้หลวงตามีหลวงตามีหลวงตามีเสียงดีแล้วเหรอ
เสียงดีแท้เจ้าว่า
ฮะ
บ้านหนองฮู้อ่ะ
ครับวัดป่าบ้านหนองฮู ผมครับโอ้ ได้นี่แหละพอเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียผมกันเลย
ขึ้นมา
ฮะ
ให้พัดลม ให้ประกาศให้ผู้ใหญ่บ้านแต่ละบ้านมารับไปนำเข้าวัดแต่ละวัดทุกหมู่บ้านถ้าวัดผู้ใหญ่บ้านไหนบ่มาให้ตัวแทนมา
อืม
คือเขาจะถ่ายรูป
โอ้ครับ
หนึ่งเจ้านายใหญ่สำนักงานเขาจะเห็น ว่าธกสเจ้านายเขามาเอาพัดลมนะเขาจะเบิ่ง
อ่าอ่า อ่า
บัมมันสิไล่ให้เจ้านายเขาเบิ่ง
โอเค เดี๋ยวไปรวบรวมข้อมูลก่อนเฮาบัดนี้ไปรวบรวม
มาถ่ายรูปนะเพื่อนก่อน
<coughs> ข้อมูลมาเลยครับรวบรวมข้อมูลมาเลยทีนี้ ครับ
มันมีเปลี่ยนอยู่คนนึงจ้ะนะป้อม
เปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนอะไรบ้าง
มันมีเปลี่ยนคนนึงแม่ว่าเดี๋ยวจะเอาออกเปลี่ยนเป็นคนใหม่แต่คนนี้
ยา
แต่ว่าพัดลม ให้ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่มารับเองบ่ เสียงเสียง เดี๋ยวบ่ต้องไปเฮ็ดอย่างอื่น จะมาเรียบเรียงข้อมูลตรงนี้ผม
นี่ไง นี่ไง ป้าเม
เรียบเรียงข้อมูลตรงนี้ผม